สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบุญยวย ชาแนล คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกหนึ่งหาดนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างหาดน้ำลินและหาดพลานะครับ นั่นก็คือหาดพยูนนะครับ หาดพยูนนะครับ จะแบ่งเป็นสองหาดนะครับ ก็คือหาดพยูนใหม่นะครับ แล้วก็หาดพยูนเก่านะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ เราเดินทางจากหาดน้ำลินนะครับ ไปหาดพยูนนะครับ ซึ่งอยู่ติดกันนะครับ ระยะทางไม่ได้ไกลมากนะครับ เราจะแวะหาดแรกก่อนนะครับ ก็คือหาดพยูนใหม่นะครับ หาดพยูนใหม่นะครับ เป็นหาดที่ผู้คนครับชอบมานั่งพักผ่อนกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ หาดพยูนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวหาดพยูนกันนะครับ หาดพยูนใหม่นะครับ เป็นหาดที่ค่อนข้างจะสงบนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบรักความสงบนะครับ สามารถมาที่หาดพยูนได้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ มีผู้คนมาจับจองพื้นที่นะครับ มานั่งพักผ่อนนะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ คนที่นี่ส่วนใหญ่ที่มากันก็คือชอบมาตกปลานะครับ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าหาดพยูนใหม่นะครับ เป็นหาดที่สงบนะครับ เราต้องเตรียมอุปกรณ์มาเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื่อหรือว่าเก้าอี้ปิกนิกโต๊ะอะไรนะครับ มานั่งแคมปิ้งมาพักผ่อนกันนะครับ จะไม่มีร้านอาหารนะครับ แต่ก็จะมีอาหารนะครับรถมาขายนะครับ สามารถซื้อมารับประทานได้นะครับ สุดหาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาย้อนกลับไปต้นหาดนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามีแนวต้นสนนะครับ สุดหาดเลยนะครับ ให้ความร่มรื่นนะครับ เหมาะแก่การมานั่ง พักผ่อนนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ท่านใดมาพักผ่อนที่นี่นะครับ ก็รบกวนช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ซึ่งทาง หาดนะครับเขาก็จะมีขยะนะครับถังขยะไว้ให้เราทิ้งนะครับ เดี๋ยวแวะชมวิวก่อนเราจะไปหาดพยูนเก่านะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หาดพยูนเก่านะครับ เราออกมาจากหาดพยูนใหม่ไม่ไกลนะครับ เราก็จะมาถึงหาดพยูนเก่านะครับ ไปกันเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ หาดพยูนเก่า ถ้าเราเลี้ยวไปด้านขวามือก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็นหาดนะครับ ไปชมกันนะครับ หาดพยูนเก่านะครับ ก็จะเป็นชุมชนกลุ่มประมงเรือเล็กนะครับ บ้านพยูน และบริเวณท้ายหาดนะครับ แต่ละเดือนก็จะมีงานสตรีทฟู้ดนะครับ มาจัดกันบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมวิวบริเวณท้ายหาดพยูนกันนะครับ พอดีเรามาช่วงที่มีงานพอดีนะครับ งานสตรีทฟู้ด เพื่อนๆท่านใดแวะมาบริเวณนี้ก็สามารถแวะมาพักผ่อนหย่อนใจที่หาดพยูนได้นะครับ ส่วนท่านใดจะมาทานอาหารนะครับ ก็แวะด้านขวามือนะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับ จำหน่ายอาหารนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ